เอาทางไปพี่น้องเอ้ย ขับไปนี้ในทางเป็นผับหลอดครับ เออ เอา เออ ตอนนี้ก็เห็ดซุ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องมานั่งถ่ายในซุ่ม ห้อยหมูดุดห้อยเก่าลายที เรียบร้อย เรียบร้อย ไผ่เห็ดเพิ่นพี่น้องไผ่เห็ดเพิ่นต้มนะแต้มหนึ่ง อ้าวตายตาย จัดไป
ที่จริงอะมันมีเสียงนกเสียงหยังอยู่แล้ว
เออนกพวกกระแทดเนี่ยนะชีนั่นอยู่ เอ้า ก็สบายดีตอนแรกนี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ พากันสิพากันออกลัดแรง สิว่านี่แหละสิไปเบิ่งโกบักไห้ บางทีบาบอลเพิ่นเห็นไว้เดี๋ยวเพิ่นสิไปบอกทางเฮา จักสิไปถึงหรือบ่กันนี่แหละซุ่มกันไป นำทาง
อันนี้คือ คือทางฮะเดี๋ยวบนฟาร์ม
อ่า
แต่ว่าชูจะเอาไปลงในฮันก็ย่างลงมานี่นี่ บนคอนนี่ลงบนนี้ก็ได้นี่
โอเคโอเค
นี่ข้ามไปชื่อนี่แล้วก็เลาะเลียบไปแคมดานเลย นำไปใช้กลมมาให้ ขนาดสัตว์นะ
ไป ทางไหนบาทในห้าบอลลงก่อน
สูงสำนี้นะ
โอเคโอเค เรียบ
มันมัน
เรียบแคมดานที่อยู่จุดนั้น
แม่น
ประมาณแถวนั้น
เลาะเลียบไปนำดานเลย
มันจะมีหนทางเหมือนบ่
แม่นทางรถ
โอเคโอเคไป ไปเอา ทางสองคน
บนตามกับบนเชื่อฮะเนี่ย บนอาชีพบอกกัน
ไป เดินทางกันบาท <laughs> ไปติดตามกันพี่น้อง มาหนูมาก็ไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละ ทางไปพี่น้องเอ้ย ขับไปนี้ในทางเป็นผับหลอดครับ
โคตรเสียวเลย
อ๋อ ขึ้นพูด เห็น งาดอกเลยนะ ยักงาดีเออ เออ เอา เออ เอาตัวสมควรน้องเลย คักเลย
ได้อยู่
ไปอยู่ พอจะยังไงหลังโนเดีย นี่ขึ้นแล้ว
โอ้ขวาไม้อีก ด้านหนึ่ง
เห็นแล้วพี่น้องเครื่องไม้ นี่ตัวนี้อันหนึ่ง กดไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เส้นนี้แหละ ฮอดเลยพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้ว จับดูเตะให้ไงดิจับดู จับขึ้นมาดูดิ ปานบอก นี่ให้ตัวนี้นะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ปานอยู่ จะของสมๆเลย ตอนนี้ก็เห็ดซุปเรียบร้อยแล้วพี่น้องมานั่งถ่ายในซุป ห้อยหมูดุดห้อยเก่าหลายที เต็มอยู่แถวอันอันเงาโกบางไงมันมากินบางไง เรียบร้อย เรียบร้อยไผ่เห็ดเพิ่นพี่น้องไผ่เห็ดเพิ่นต้มนะแต้มหนึ่ง ยังได้อีกตัวหนึ่ง ยังอีกตัวหนึ่ง เห็นแล้วครับ
เรียบร้อย เอาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว สองแต้มแล้ว สองแต้มแล้ว จัด สองแต้ม เรียบร้อย
กลับมาเพื่อที่ได้ อุ้ยไก่หมด
<laughs>
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง นกเหลืองตัวนั้นนะเราจะเห็น
สองแต้มเลยวะ
เติมพี่น้องเริ่มเติมสองแต้ม โอ้ยไก่พอได้
<laughs> เหลือง
จังสิ มันแล้วเฮา
จังสี่เลย
ครับแห้งอืม
เด้ไหม เด้นั่นนะ โอ้ยมันไปแล้วบอก ยัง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 นะเด้ครับ เด้เด้ บอกนั่นเลยเนี่ยบินไปแล้ว อันนี้ นั่นนะ อันน่ะ เดี๋ยวค่อยไปก็เห็นนะอันนั้นนะ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ อันนี้บอกนั่น เออ วิ่งแล้วมาอีก เออเหม็นไปแล้วบอก โอ้ยไปช่องไหน แล้ว เออนั่นแหละ ได้ได้ก่อนได้แล้วได้แล้ว ตกใจบ้าน
ถือหาไม่บ่ถือซ้ำ
โอ้ย
เรื่องมัดสามบอก
เหลืองมาชาม สามเหลือง
เผาอีกเผาอีก
เรียบร้อย ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง จับบินลง บินลง
ไป
บินลงบินลง
ไล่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  ไล่เอาละ
อ้าวตายตาย ตาย เอา <laughs> ต้องมวนต้องมัน
ปืนออกแห้ง ปืนออกแห้งดี ไป ปืนออกพ่อ จัดไปน้องจัดไปสี่แต้ม สี่แต้มสี่แต้มจังเซ่ มันแล้วบะแรงเนี่ย มาหลายอีหลีกินนี่น้องเตี้ย
บุ
โอ้โหมันเป็นฝูงเลย มาเดี๋ยวน้องหนังอีกจังบ้านหนึ่ง
นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ คือพอลูกเรื่อง คือพอตัวใหญ่ เดี๋ยวตัวใหญ่ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ ลูกเรื่องลูกเรื่อง
ทางนอกทางนอกทางนอกอย่าเพิ่ง ทางนอกอย่าเพิ่ง
ว่ามัน เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง อืม มันมันแต้มที่หา อืม
โอ้ยคักคักคักอย่างสี่แต้มที่หัก มาเลยออกมาเลย
มันหมด
เนี่ย
กินกินจนเจ็บท้องเลยเอ้า
ซีมือเนี่ย
กล้วย
เออบักปางเนาะเนี่ย
อืม
คักเลย
เอ้า เจ็บท้องได้ไปได้ได้บัดนี้
เอ้าไปไวแท้
เอ๊ะสัมภาษณ์ก็เขาเจ้าเขาว่าอย่าไปเวลาเขาหันแห้งมาเนี่ย
เออ
เบิ่งเหรอ
<laughs> อยู่วิละบ่ภาษาเจ้า
เออ
ป้าแต่มาเจ้ามาพี่
เคยมาตลอด
เคยมาอ๋อทางนี้มันอยากไปทางวิละ
มาหากิน
เราจะไปหาลินฮะอันทางนั้น มา
กูบอกฟางหวานบ่
หาแลนบ่หาหยัง
อืมห้าแรกนะ
เออมาหาเบิ่งแลนติ คือบ่ได้เอาม้ามานำบ่ หาซอกเนาะ
บ่ได้เอามามานำ
เจ้าว่าครับ
มา
ใช่มัน
อยู่บ้าน
เออ
มา
อ่า
เอาเอาไข่เหลืองๆให้กินเลย
นั่นแหละจะว่าจะลองเบิ่งเนี่ย เอาเห็นนั่นซ้ำนิ้วก้อยนี่ <laughs> บักปางนั่นนี่เนาะไอ้เดี๋ยวนี้ใหญ่เลยเนี่ย
อันมียาดีจะท้องบอกว่า ท้องเขาเริ่มมาเลยเลย
อืมหวานเลย
ไผบ่หวานอันนี้มันชมตัวมันหวานกว่านี้
คักเลย หวานเนาะหวานคักเลย
ก็เคยกินอยู่ว่า
อืมเดี๋ยว
พอกินแรกๆก็ยังหวานบัดชีหามากเริ่มเปรี้ยวๆแล้วเอ้า
ดกบ่ ดก บ่กันดกเลยไปเอาเนาะ
ถามนายพรานเขาเลยเป็นได้นายพราน
โอ้ยมืดเมือกมื้อนี้
เบิดเมือก
หา พอแต่ได้เจอไก่ขวาก็เจอไก่ปลาก็เจอ ไก่ปลาน่ะย่องมันจนขนองสั่น บัดสุดท้ายสิยิงแท้ๆแล้วมันก็เห็น
เลยแล้วจ้อยที่บ้านนี่
เลยบ่ได้ยิง จะ
กินยังกินยังเฮาบ่แรง
เดี๋ยว ไปหาเยี่ยงเอากบหรือว่า
ฮะ
ไปเยี่ยงเบิ่งกงมาปางยันว่าบางเขาอะไร
<laughs> เนาะ
เออ
เอามานเนาะมันเถื่อมานเนาะ
เดี๋ยวทาเบิ่งนี่ก่อน
อย่ากินอย่ากินอยู่บ่น่ะ
ค่อย ฮะ
กินอยู่บ่ขวดนก
กลัวนกบ่
อืม
ยกคำบ่ได้ยังก็จำเป็นแล้ว
กินอยู่บ่ขวดนก
ยกจำเป็นแล้ว
ฮะ
จำเป็นแล้ว
<laughs>
<laughs> หมดเมือกแล้วที่ทางนี้กัน
เดี๋ยวๆว่าหนาวเลยกินบ่ขวดนก
คือสิบ่บ่บ่แล้ว
ฮะ <laughs> เดี๋ยว
คือสิบ่ผ่านแล้ว
ยก ยกกินเจลนะ
บ่สิบ่ม่อมแจวนั่นแหละนี่
โอ้ย เราไปกินขวดนกนะกินขวดนกหน่อยไปก้านเนี่ยอยู่ว่า
แจวปลาแดก มาม่า
เออ เอาแม่น่ะ
ฮะ
อ่านในกระสอบนะ
ใช่
อ่านกระสอบนะ
มี มียังในกระสอบ
ฮะ
บอกว่า
จังว่านี่นะจักไม่ยังบ่จัก
ฮะ บ่ โอ้ คอยว่าแล้วกันมันบ่เข้าเดี๋ยวมันลึกพูโลโหดแล้ว เพราะว่าคอยไปเดี๋ยวนกบักหลายๆหนึ่ง โอ
เออ้
เอา มันหมานชนะ
เออ
แสดงว่า
มามาเอาวิทย์เนาะมาเรียงนี่เนาะ
แน่นอน
<laughs> เอามาเอาในวิทย์เนาะมาเรียงเนาะ
แน่นอน
แสดงว่าเขาเอาวีซ่าเขาไปได้นี่
อยู่ดิ
เขาบอกให้ตัวบาบอนนี่เอาวีซ่าเขาไป
เออ
โอ้ย
คิดว่าจิได้พาทีมงานมาฮิวแหละโอ้ บูชาบอกให้ไปบนกงมาให้นกหลายๆเลยได้ฮะ อันนี้นะพยายามไปหากงมากๆให้เจ้าไปยิง
เห็นจนเบิด คักอยู่ได้เรื่องอยู่
หลายอยู่บนก
เครื่องไม้บ่แล้วว่าเครื่องไม้นั่นแหละ
เออ
ไปฮอดจึ๊บเลยโอ้ยคักแห้งว่ะแน่นอนแห้ง
แน่นอนเนาะเอา มานมานจ้ะ
เอ้านี่ได้ไปน้องบัดนี้เดี๋ยวสิว่ากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะของก็ที่ได้มานี่แหละ
อืม
เดี๋ยวติดตามน้องกันถ้า
เออ
มันดับตอนไหนก็บ่ต้องแปลกใจดอก
อืม
เออ
แบตกล้องเฮามันเบิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ซุ่มนี่ฮะร้อยหมกข่อยไปเห็ดบอบอนแล้วนะฮะ หมกข่อยแท้ๆนี่ฮะ ข่อยคิดเล็กคิดซิกข่อยสิบอกไว้ก่อน เออ
เอาเลยพอครัวก็เฮ็ดเลยบัดเดียว
ตาย แนวนี้
เอา
ทั้งหนกยังวะเนี่ย
แต่ว่าเบิ่งหน้าหันแล้วเบิ่งน้ำกันแล้ว
เอาเฮาก็ไปเอาออกมาดูเฮานะ
อ๋อ
ไปเอาออกมาเลยแม่ อันเสียงไว้นั่นไปเอาออกมา
เออ เอายังออกมา
<laughs> กระบอง
<laughs> ไม่ยังเลยนะเสียงไว้กระบองนะ
ก็ไปพังโคนนะเด้ จะเอายังมา
เออ
นกยังเขาเอิ้น
นกกระโดก
นกกระโดก
อืมถือปากวะเนาะ
อืมมักห้องลายยัดเข้าปากไปเลย
อ๋อโธ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
มันจะได้นกเหลืองนะ
โอ้ โอ้
อ่าโต
เลิก อ่าโธ่
เออ
ไทยฮุบไทยฮ้อน
เอาก็แสดงว่า วิทย์มาม่าเฮามื้อนี้เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวจังว่ากันมื้ออื่นเนาะมาม่าเนาะ
แม่นแม่น
อืม
มามา
มัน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 
โอ้ยไปไป โอ้โถ
อืม
นะ
นั่นได้ยังวะ
อะไร มันสิจวดบ่แรงเลยเนาะ
อืม
แม่นบ่เป็น เจ้าสิอยู่เต้นเป็นเลยเนาะ
อืม
อะไรก็ได้
มื้อนี้ มื้อนี้กินชีมือเพิ่นได้มื้อนี้
เอาตำหนึ่งละมันมันอยู่
เมื่อกี้นี่ไปถ่ายบริแก้บริแก้
คือสิเบิดบาดนี่
อิหยัง หมดเครื่องปรุง
บ่เบิด
หมดแนวใส่
แนวสิใส่เบิดแนวสิใส่ละ
เออมีหยังก็โปะใส่หมดเลยเนาะมื้อนี้
เอาไปหนึ่ง
เอา หน่อยหนึ่ง
เพิ่มความมัน
มีเกลือกับไทยมันเมื่อเกลือหาเป็นนัวไทยมันเบิด
เฮ็ด
<laughs> เอ้ยอะไรมันเบิดเด้
บ่ เมนูหยังอันนี้ฮะ
ฮะ
เมนูหยังอันนี้
ขัวขัว
ครัวเนาะ
อืม แล้วมันจะออกมาเป็นได้แล้วเบิ่งกันนี่แหละ
อืม สารพัดเนาะ
สารพัด แบบ
เอาเดี๋ยวถ้ากิน
นั่นแหละจังหน่อย
มื้อนี้ กินขี้มือเพิ่นได้มื้อนี้
ฝึกกันแล้วบัดนี้
เบิ่งนี่จะคือคือสูตรเฮาเลยได้เด้อ
ก๊อปเอาก็เศร้านี่ <laughs> อ้าวมันมีจำเป็นเด้มันมีสำนี่
อืม
เอา
เอาแซ่บๆแหละ
ก๊อปเอา
ต้องคอยเด้เขาก็ยังเอา กันแบบใส่บิกินี่โอ้โห
เด้น่ะโดดน้ำแถวนี่ ก็ได้ หอมมือครับเลยบาทนี่ เอา สุดน้ำขวนกอันเอาเอาได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่เบิดสุดกับน้ำ ขวนก อันนี้แหละนกเลี้ยงเนี่ยไป หากินข้าวกินน้ำบาทนี่คักอะลี
มีลูกเล่นยืนเล่นเลย
อืม ความเนี่ยโว้ย พากันหิวดีเลยเนาะบะแรงเนี่ย อ่าตกหักกันเลยบวงดูเตี่ยเบิ้งซิมมึงดู บวงมึงดู เออ ถึงว่าว่าจะได้เรื่องอยู่นะอ๋อตกหักกันดีเริ่มเติมอยู่ อืมได้เรื่อง ขมอำลำหน่อยหนึ่ง ชิมเลยจ้ะ เป็นไง
อืมแซ่บ
คักคักอันนี้ขมอำลำหน่อยหนึ่ง
สุดยอดเลย
คักแล้วบาดเนาะ ปะปะ เป็นไงบ่บอล คืออยู่
ครับครับครับ
ไข่ก่อนอัน ไม่ดีดปากคือเพิ่นว่าเอาเลยเด้
อืม ใครก็ได้จำแจวละล่ะนะ
<laughs>
ครั้งแรกมาเลย นกเหลืองยังดีจัง
ลูกเลี้ยงเนาะ อ๋อคักนะ เรื่องเติมอยู่ น้ำมันนี่พอแล้วเลย
อืม
ออกขมอำลำหน่อยหนึ่ง
พอดีครับเลย
อ้วนเนี่ยคักแห้ง ไปกินข้าวกันไหมเนาะ ไม่อาหารแรงเข้ากันเลยครัวนก ที่แรกว่าสิให้อัน จุ่มเพิ่นนั่นจ้ำเจียวแล้วล่ะว่าสิบุญไปเฉลยตอนเช้าพู้
ว้าเนาะ จะเลยตอนเช้าเถอะ เครียดแล้วแต่จะเลยตอนเช้าเถอะให้จำแจวเถอะ
ตอนใหญ่อัน <coughs> ว่าหนาเพิ่นเอ้าเนี่ยมาเข้าแนวฉัน ไม่กระสอบแนวฉัน
คนข้าววันหนึ่งแล้วแล้วเนาะ เพื่อที่มาข้าวกับบัตตินอนพู้นแหล้ว
เอา มาพี่น้องครับเลย คลิปนี้ ตัดไปพูดกับบ่ต้องแปลกใจ กล้องเบิร์ดแบตพี่น้องเลย ฝากแม่ง นี่แหละบรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงเฮา
คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็
โอ้ย
ไปลง
คักแห้ง
บ้านนอกของหน้าที่เก้าโอ้โหย เช้าแล้ว